สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด อ่านแล้วสะอึก อดีตกกต.ตีความถ้อยแถลงทวีศิลป์ ปมหมอพร้อม และเบื้องหลัง นายสมชัย ศรีสุทธิยากร อดีตคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกกต.โพสต์เฟซบุ๊กส่วนตัวระบุว่า คำแถลงหมอทวีศิลป์เมื่อบ่าย แปลความได้ดังนี้ 1. พวกคนแก่และมีโรคที่ลงทะเบียนหมอพร้อมไปแล้วไม่ต้องห่วงข้อมูลยังไม่หายแต่จะได้ฉีดอะไรเมื่อไหร่ไม่รู้ 2. พวกไม่แก่ไม่ป่วยไม่ต้องมาหาหมอพร้อมให้ไปหาช่องอื่นที่จังหวัดหรือโรงพยาบาลหรือจุดรับฉีดที่เขาจะประกาศ 3. แผนใหม่เป็นปรับเข้ากับสถานการณ์แปลว่าพรุ่งนี้สถานการณ์เปลี่ยนก็คงเปลี่ยนแผนได้อีก 4. สงสัยว่าหากคนเลย 60 หรือมีโรคหากหมอพร้อมไม่เปิดและจังหวัดไม่รับเช่นของกรุงเทพมหานครรับอายุถึง 59 ปี 10 เดือนอีจะไปฉีดที่ไหน 5. อย่าเพิ่งตื่นตระหนกเดี๋ยวมันก็เปลี่ยนอีกวางใจได้ หมอพร้อมคนฉีดพร้อมควายไม่พร้อม ลิงแก้แห เมื่อเอาลิงมาแก้แหความวุ่นวายยิ่งมากขึ้น 1. แอปหมอพร้อมไม่สมบูรณ์ก็ควรเอากระทรวงดิจิทัลมาช่วยพัฒนาให้สมบูรณ์ไม่ใช่ยกเลิกแต่มาเล่นลิ้นว่าชะลอหรือว่ากระทรวงนี้เก่งแค่ปิดเว็บโป๊กับเที่ยวแจ้งความจับเด็กประท้วง 2. ให้การจัดการจองระบบฉีดวัคซีนอยู่ในมือผู้ว่าเพราะเห็นกรุงเทพมหานครออกแบบระบบดีแต่ลืมนึกว่าศักยภาพของแต่ละจังหวัดไม่เท่ากันคอยดูว่าอะไรจะเกิด 3. ระบบการจัดหาวัคซีนหลักไม่นิ่งไม่มีคำตอบว่าจะส่งได้วันใดเท่าไรฝ่ายจัดฉีดต้องปรับแผนรายวันคนทำงานจะเหนื่อยเพราะวางแผนล่วงหน้าไม่ได้ 4. แทนที่จะปล่อยผ่านวัคซีนทางเลือกให้โรงพยาบาลเอกชนมาช่วยฉีดก็ยังกักหาสวรรค์วิมานอยู่นั่น 5. จัดการเด็ดขาดกับนักการเมืองที่เข้ามาแทรกแซงการจัดสรรวัคซีนสิทิ้งไว้ทำไมเป็นรัฐมนตรีก็ปลดออกจากรัฐมนตรีเลย ทั้งนี้นายสมชัยได้โพสต์ข้อความจากเพจกอสซิปสาสุขระบุว่า การเมืองเบื้องหลังหมอพร้อมเมื่อประยุทธ์ขอให้ชะลอแอปและให้จังหวัดจัดการกันเอง ท่าทีล่าสุดจากนายแพทย์ทวีศิลป์ วิษณุโยธินโฆษกศูนย์บริหารสถานการณ์โควิด -19 ศบค. ที่ให้ชะลอการลงทะเบียนฉีดวัคซีนผ่านแอปพลิเคชันหมอพร้อมแม้จะช็อกความรู้สึกคนทั่วไปแต่สำหรับคนวงการสาธารณสุขไม่ได้รู้สึกแปลกใจเท่าไหร่นักเพราะรู้ดีว่าแอปพลิเคชันนี้มีปัญหาตั้งแต่ต้นทาง ตอนแรกเมื่อมีข่าวว่าจะเริ่มต้นพัฒนาระบบจองวัคซีนนั้นมีผู้เสนอตัวหลายทางไม่ว่าจะเป็นบริษัทไอทียักษ์ใหญ่ระดับโลกหรือผู้ที่พัฒนาแอปพลิเคชันเป๋าตังให้กับรัฐบาลเพื่อทำโครงการเรารักกันตั้งแต่ปีที่แล้วแต่ไม่ทราบว่าด้วยสาเหตุใดความร่วมมือแบบ Public Private Partnership นี้จึงไม่เกิดขึ้น ต้องบอกก่อนว่าหมอพร้อมนั้นกำเนิดภายใต้คณะอนุกรรมการอำนวยการบริหารจัดการการให้วัคซีนป้องกันโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 โควิด -19 ที่อนุทินชาญวีรกูลรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขเซ็นคำสั่งแต่งตั้งนายแพทย์โสภณเมฆธนอดีตปลัดสาธารณสุขอดีตประธานบอร์ดองค์การเภสัชกรรมและปัจจุบันเป็นผู้ช่วยรัฐมนตรีสาธารณสุขให้เป็นประธานอนุกรรมการชุดนี้เมื่อเดือนมกราคมที่ผ่านมา โดยตั้งใจจะพัฒนาแอปพลิเคชันของตัวเองให้เป็นระบบใหม่และเป็นหมุดหมายสำคัญที่จะมาช่วยเรื่องการจองและการกระจายวัคซีนโควิด -19 ให้ประชาชนทั้งประเทศโดยจ้างบริษัทซึ่งไม่เคยรับงานระดับประเทศแต่อาจจะเคยรับงานระดับโรงพยาบาลใหญ่เนื่องจากตัวแอปหมอพร้อมใน App Store มีชื่อโรงพยาบาลชลบุรีขึ้นด้วยซึ่งช่วงแรกทำให้ประชาชนดาวน์โหลดนั้นก็เกิดความสับสนกันว่าใช่แอปหมอพร้อมของจริงหรือไม่เพราะมีชื่อโรงพยาบาลชลบุรีอยู่ด้วย ให้เป็นผู้พัฒนาระบบตอนแรกตั้งมั่นว่าจะเป็น Line Official Account หรือ Line OA เท่านั้นโดยเปลี่ยนชื่อ Line OA กระทรวงสาธารณสุขเป็น Line OA หมอพร้อมแต่ในเวลาต่อมาก็ขยายตัวเป็นแอปพลิเคชันของตัวเองความแปลกของหมอพร้อมอีกข้อที่สังคมตั้งข้อสงสัยคือทำไมกระทรวงดิจิทัลจึงไม่เข้ามาช่วยจัดการในฐานะหน่วยงานที่รับผิดชอบด้านนี้โดยตรงทำไมปล่อยให้สาธารณสุขที่มีความเชี่ยวชาญเรื่องไอทีน้อยกว่ามารับหน้าที่ซึ่งเป็นเรื่องสำคัญและเร่งด่วนระดับชาติไปเพียงลำพัง หมอพร้อมเริ่มเปิดลงทะเบียนช่วงต้นเดือนพฤษภาคมโดยให้7กลุ่มเสี่ยงและผู้สูงอายุลงทะเบียนล่วงหน้าเป้าหมายเพื่อให้ผู้สูงอายุและกลุ่มเสี่ยงลงทะเบียนไว้ก่อนล่วงหน้าภายใต้เงื่อนไขสำคัญนั่นคือคนกลุ่มนี้ต้องพร้อมฉีดวัคซีนทันทีในเดือนมิถุนายนซึ่งก็ค่อนข้างแปลกประหลาดเมื่อเทียบกับประเทศอื่นๆในยุโรปหรือในสหรัฐอเมริกาซึ่งจะเปิดลงทะเบียนก็ต่อเมื่อมีของในมือเท่านั้นไม่ใช่ลงทะเบียนตั้งแต่บริษัทผู้ผลิตยังไม่พร้อมแบบบ้านเรา นอกจากนี้สิ่งที่เกิดขึ้นจริงก็คือมีความปั่นป่วนตั้งแต่เริ่มแรกไม่ว่าจะเป็นชื่อคนไปปรากฏในโรงพยาบาลที่ตัวเองไม่เคยเกี่ยวข้องชื่อกลุ่มเสี่ยงบางคนหลุดจากระบบไม่สามารถจองได้ต้องให้โรงพยาบาลช่วยจองให้หรือการที่โรงพยาบาลหลายแห่งประกาศว่าไม่เคยได้รับชื่อคนไข้ที่จองฉีดวัคซีนผ่านระบบหมอพร้อมทำให้โรงพยาบาลต้องเปิดระบบการจองฉีดวัคซีนขึ้นมาใหม่เป็นของตัวเอง ขณะเดียวกันในตอนแรกยังมีคนลงทะเบียนแบบกระปริบกระปรอยทำเอารัฐมนตรีสาธารณสุขและรัฐบาลเสียหน้าบางจังหวัดนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดต้องให้อสม.ไปล่ารายชื่อชาวบ้านมาลงทะเบียนไว้ก่อนค่อยไปเคลียร์ทีหลังจนทำให้ยอดหมอพร้อมกระเตื้องขึ้นมาได้บ้าง แต่ปัญหาของแอปนี้ก็ไม่จบเพราะจากความเชื่อเดิมที่คิดว่าสาธารณสุขคุมสถานพยาบาลทั่วประเทศนั้นไม่เป็นความจริงยกตัวอย่างในกรุงเทพนั้นก็สิบสาธารณสุขเคยบอกไว้แล้วว่าเป็นเบี้ยหัวแตกเพราะกระทรวงมีโรงพยาบาลเป็นของตัวเองอยู่น้อยนิดและกระทรวงสาธารณสุขเจ้าของอำนาจสั่งการก็ไม่สามารถทำอะไรได้เลยมีประชาชนตกหล่นอีกจำนวนมากขณะที่จังหวัดแต่ละจังหวัดก็อยากมีระบบจัดการวัคซีนของตัวเองเป็นเอกเทศเลยมีระบบภูเก็ตต้องชนะระบบนนท์พร้อมและล่าสุดของกรุงเทพมหานครก็มีระบบไทยร่วมใจเพื่อจองคิวฉีดวัคซีนขึ้นมาอีกกลายเป็นประชาชนต้องโหลดสารพัดแอปเพื่อจะจัดการจองคิวฉีดวัคซีนไม่เพียงเท่านั้นเมื่อวัคซีนแอสตราเซเนกาล็อตใหญ่ที่คิดว่าจะมากลับไม่ได้มาตามนัดเรื่องก็มั่วเข้าไปใหญ่เพราะโรงพยาบาลสังกัดกระทรวงสาธารณสุขเองแท้ๆคิดว่าจะมีวัคซีนในมือตั้งแต่ปลายเดือนพฤษภาคมเพื่อเตรียมความพร้อมเตรียมระบบฉีดได้ทันทีในวันเริ่มปูพรมฉีดต้นเดือนมิถุนายนก็ไม่ได้มาอย่างที่คิดอีกทั้งวัคซีนที่คิดว่าจะเกลี่ยตามแต่ละจังหวัดให้ได้ตามที่มีผู้ลงทะเบียนไว้ก็ไม่ได้การจัดลำดับความสำคัญเปลี่ยนใหม่ให้มาลงที่กรุงเทพมหานครก่อนหมอพร้อมก็เลยกลายเป็นสุนัขไปเป็นที่เรียบร้อยหลายโรงพยาบาลต้องโทรนัดคิวเลื่อนคิวกันใหม่เองโดยที่หมอพร้อมไม่สามารถทำอะไรได้เลย นั่นทำให้ระบบที่ต้องรวมศูนย์กลับไปใหม่เปลี่ยนไปเป็นให้แต่ละจังหวัดจัดการกันเองซึ่งจนถึงวันนี้ก็ยังจัดการไม่ได้เพราะวันนี้2สัปดาห์ก่อนยุทธศาสตร์ปูพรมวัคซีนก็ยังคงไม่มีแผนชัดเจนจากศบค.ว่าจะกระจายแต่ละจังหวัดอย่างไรจะให้กลุ่มไหนฉีดก่อนและแต่ละจังหวัดจะได้ฉีดวัคซีนเท่าไหร่แม้แต่ผู้อำนวยการศบค.อย่างพลเอกประยุทธ์ก็ยังไม่รู้ ความจริงเรื่องนี้แก้ไม่ยากเมื่อนายกรัฐมนตรีเมื่อศบค.รวบอำนาจไว้ที่ตัวเองแล้วทุกอย่างก็ควรมาจากศบค.อย่างเดียวไม่ว่าจะจัดหาวัคซีนไม่ว่าจะเป็นการเกลี่ยวัคซีนหรือระบบการจองไม่ควรจะมีแอปพลิเคชันหลายแอปให้ยุ่งยากและไม่ควรจะเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาสื่อสารทางเดียวก็ควรจะจบ แต่เมื่อทุกอย่างเป็นการเมืองมีการแบ่งพวกเรื่องก็เลยเละตั้งแต่ต้นทางไปจนถึงปลายทางและกลายเป็นภาระของทั้งโรงพยาบาลที่ทุกวันนี้ก็งานหนักอยู่แล้วต้องคอยตามวัคซีนว่าจะมาหรือไม่และก็เป็นภาระของประชาชนที่ต้องนั่งเปิดแอปลุ้นทุกวันว่าจะถูกเลื่อนหรือไม่ถูกเทหรือไม่เพราะวัคซีนไม่ได้มาตามนัด ทางที่ดีศบคควรเคลียร์เรื่องนี้ให้จบโดยเร็ว เพราะเมื่อโหมโปรโมทไว้มากว่าวัคซีนที่มีในมือนั้นมีคุณภาพ และวัคซีนเป็นทางเดียวที่จะจบ แต่ถ้าประชาชนไม่สามารถจองได้ ไม่สามารถฉีดได้ ก็ไร้ประโยชน์ และความเชื่อมั่นต่อรัฐบาลก็จะตกต่ำลงไปเรื่อยๆ หากยังเป็นแบบนี้ต่อไปอีก เมื่อพูดอะไรอีกหลังจากนี้ก็คงไม่มีใครเชื่อถืออีกต่อไปแล้ว ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากสยามรัฐ อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งคอมเมนต์แสดงความคิดเห็น ขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันใหม่ค่ะ